คุณกำลังฟัง Double Colour Podcast สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน นิยายคงกระพันกลับมาแล้วครับ นิยายออนไลน์ แนวเวทวิทยาคมและโลกลี้ลับ สดใหม่ที่นี่ทุกอาทิตย์ ไม่ซ้ำใครครับ อยากให้ผมนำคาถา วิชาหรือเรื่องขลังๆอะไรมาเล่า สามารถแนะนำเข้ามากันได้เลยนะครับ เรื่องราวในชุดบันทึกพรานลำเจียก เป็นเรื่องสั้นจบในตอน ท่านผู้ฟังสามารถเริ่มฟังจากตอนไหนก่อนก็ได้ แต่จะให้ดีก็ฟังไปหมดทุกตอนเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม วันนี้ไปฟังเรื่องเล่าจากน้าลำเจียกอีกครั้ง พรานใหญ่ได้เผยประสบการณ์ที่ว่า ครั้งหนึ่ง น้าแกเคยไปหลงป่าเกือบตายกับเขาด้วย เรื่องราวจะเป็นเช่นไรไปฟังกันเลยครับ ในบันทึกป่าพรานลำเจียก ตอน หลงป่าพญาไฟ เจอตาฤาษีเบิกไพร สายลมโชยพริ้วปลิวสวัย ที่กระท่อมเล็กๆเชิงเขาชายทุ่ง ปะผุไปด้วยฝาไม้ที่ได้จากป่า และหญ้าแฝกที่มุงหลังคา แม้จะไม่ใหญ่ไม่โตบุโรทังโกโรโกโสไปบ้าง แต่นี่ก็คือบ้านอันแสนสุขของพรานใหญ่เชื้อสายกะเหรี่ยง นามว่าลำเจียก แกอาศัยอยู่ที่กระท่อมน้อยหลังนี้ กับหลานชายอีกคนคือนายจ้อย ที่น้าแกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก เพราะพ่อแม่ได้ฝากฝังไว้ก่อนตาย นานๆน้าแกจะออกจากป่ามาเสียที วันนี้พรานลำเจียกกลับมาพร้อมกับของฝากที่หิ้วติดมือมาด้วย ตัวเบ้อเริ่มแน่คือหมูป่าตัวใหญ่ นายจ้อยผู้เป็นหลานชาย จัดการเอาไปผัดเผ็ดควันขโมงโฉงเฉงตั้งแต่เย็น เตรียมเหล้ายาปลาปิ้งพร้อม นี่แหละหนา ความสุขเล็กๆในวันว่างของคนบ้านป่าบ้านดง นั่งคุยสนทนากันตั้งแต่ยังไม่มืดจวบจวนตะวันตกดิน คุยกันสัพเพเหระทุกเรื่องทุกราว ยิ่งเมื่อน้ำที่ไม่ใช่น้ำเปล่ากลิ่นฉุนๆหน่อยๆไหลลงคอด้วยแล้วน้าแกก็ชักลื่นติดลมพรานลำเจียกคุยไฟแลบเล่าได้ทุกเรื่องแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นเรื่องราวในป่าที่แกได้พบได้เจอมา เพราะเกือบครึ่งค่อนชีวิตที่ใช้ชีวิตเสมือนมีป่าเป็นบ้านอีกหลัง ประสบการณ์จึงมีมากมาย แล้วน้าเนี่ย ผมเห็นเป็นพรานมาหลายปี เก่งก็เก่ง เข้านอกออกในทะลุปรุโปงแล้วเคยหลงป่าเกือบตายกับเขาบ้างไหมครับนายจ้อยได้เปิดบทสนทนาขึ้น ที่ทำให้พรานลำเจียกเหมือนจะพอใจในคำถามอยู่พอสมควร มันก็ต้องมีบ้างแหละไอ้จ้อยเอ้ย สี่ตีนยังรู้พลาด พรานป่าก็รู้พลั้งได้ตัวข้าก็เคยเกือบตายในป่าอยู่เหมือนกัน แต่มันก็นานมากแล้วล่ะ สมัยน้าเดินป่าใหม่ๆโนดเลยนึกแล้วก็ เฮ้อ หากไม่ได้ตาฤาษีผู้นั้นน้าตายไปนานแล้ว พระลำเจียก พูดพลางก็ยกมือไหว้ขึ้นเหนือหัว นายจ้อยได้ฟังทีนี้ก็ตาโตเลย เขย่าไปที่แขนพรานใหญ่ น้าลำเจียกน้าลำเจียกโอ้เปิดมาซะขนาดนี้ต้องสวยหน่อยแล้วล่ะครับอย่าให้ผมค้างสิพรานลำเจียกคีบผัดเผ็ดหมูป่าเข้าปากกระดกน้ำกลิ่นฉุนอีกครึบหนึ่งได้ที่แล้วก็กล่าวมา อ้าว ถ้าเอ็งอยากฟังเดี๋ยวข้าก็จะเล่าให้ฟัง ในยามนั้นพระลำเจียกที่ยังอยู่ในวัยฉกรรจ์เพิ่งผ่านเลข3มาได้ไม่กี่ปี ช่วงชีวิตในวัยหนุ่มของน้าแก่หมดไปกับการบวชเรียนอยู่ที่นครสวรรค์เกือบ10 ปีเห็นจะได้ เมื่อได้ลาสิกขาออกมา ก็เริ่มคิดจะยึดจับอาชีพเป็นพราน เพราะมีความชำนาญในการดำรงชีพในป่าและรู้เห็นเส้นทางป่ามามากพอสมควร รวมทั้ง แกเริ่มออกหาของป่าล่าสัตว์มาขายจนเริ่มรับงานเล็กๆพาคนเดินสำรวจในละแวกใกล้พื้นที่ของแก พื้นที่ชำนาญการของพรานลำเจียก จะอยู่แถวแถวป่าภาคตะวันตกและขึ้นไปทางทิศเหนือพวกราชบุรีเมืองกาญเมืองตากและแนวตะเข็บรอยต่อประเทศพม่า พระลำเจียกได้เล่าให้นายจ้อยหลานชายฟังว่า ยุคนั้น การสะสมเครื่องรางของขลังจากป่ากำลังเฟื่องฟู น้าลำเจียกจู่ๆก็ได้รับการว่าจ้างจากคนมีสีในพื้นที่ให้เข้าไปหาของป่าหายากชนิดหนึ่ง ของขลังที่ต้องการนี้เขาว่ามีอยู่ที่เขาใหญ่ เขาบอกถ้าแกหาได้จะให้ราคาอย่างงามเลยตอนแรกน้าแกจะปฏิเสธแล้วเพราะแถวนั้นไม่ใช่พื้นที่ที่แกทำกินประจำแต่เห็นเงินค่าจ้างแล้ว น้าลำเจียกปฏิเสธไม่ลงจริงๆว่ะไอ้จ้อย ทั้งๆที่ใจจริงก็ไม่อยากจะเสี่ยงหรอกนะแถมตอนนั้นประสบการณ์ยังน้อยด้วยเพิ่งเริ่มเป็นพราน ยังไม่ชำนาญทางเขาใหญ่ แต่ถ้าภารกิจสำเร็จแกก็พอมีเงินประทังชีวิตไปได้อีกสักระยะเลย แกจึงตกปากรับคำและออกเดินทางทันที แม้ปากจะบอกว่าไม่ชำนาญพื้นที่แถวนี้แต่พรานลำเจียก ก็เคยเดินมาบ้างแล้วสมัยที่แกบวชกับพระอาจารย์ พรานลำเจียกในวัยหนุ่ม ได้เลือกเส้นทางมาที่เขาใหญ่ โดยจับรถขึ้นเกวียน อาศัยนั่งมากับเขาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอาณาเขตสระบุรี ไปขัดห้างนอนอยู่แถวแถวแก่งคอย3 วันก็เดินต่อเข้าดง เส้นทางที่แกจะเข้าเขาใหญ่นี้น้าลำเจียกเล่าว่า มันคือทางของดงพญาไฟนั่นเอง บัดนี้พรานหนุ่มนามว่าลำเจียกเดินป่ามาได้2 วันแล้ว ด้วยเรี่ยวแรงของคนวัยฉกรรจ์ เดินเหินอาจอาจคล่องแคล่ว ถึงประสบการณ์ยังน้อยแต่เอาความมุทะลุใจกล้าเข้าว่า คิดอยู่ในใจตลอดอีกในไม่ช้าสำเร็จกิจก็จะได้ไปรับเงินกลับบ้าน แต่อนิจจาพรานหนุ่ม หารู้ไม่เลยว่าตัวเองเกือบเอาชีวิตมาทิ้งที่ดงพญาไฟนี้ให้เสียแล้ว วันหนึ่ง น้าลำเจียกบอกว่า แกกำลังเดินเลาะริมเนินเขาอยู่ลูกหนึ่ง กำลังฟังเสียงลำธารและน้ำตกเพื่อหาแหล่งเติมเสบียง จู่ๆพลันหูก็ได้ยินเสียงโขลงช้างร้องรับส่งกันระงมนับสิบสิบตัว ได้ยินเสียงเหยียบย่ำสั่นสะเทือนของพื้นดินดังติดต่อกันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ตอนนั้น น้าแกยืนอยู่เหนือลมพอดี สัญชาตญาณของพรานก็รู้ได้ทันทีว่าบัดนี้พวกช้างมันได้กลิ่นแกเข้าให้แล้วและกำลังจ้องหาที่มาของผู้บุกรุกเพื่อเล่นงาน แกจึงรีบหาที่หลบหลีกทันควัน แต่ด้วยความรีบร้อนและยังไม่ชำนาญทางของแกจึงเดินหลุดจากเส้นทางที่ได้ทำเครื่องหมายไว้ไปไกล เดินหลงอยู่ครึ่งวัน น้าแก่ พยายามคลำทางเพื่อกลับไปทางเดิมให้ได้ แต่ดัน มีจังหวะหนึ่งเผลอไปเหยียบเข้ากับกิ่งไม้ที่เข้าใจว่าเป็นทางเดิน แล้วมันก็หักพลุบบลุบไหลลงไปเลย ร่างของพรานหนุ่มลำเจียก หล่นร่วงตีลังกาลงจากเนินมันสูงมากกลิ้งไม่เป็นท่าควบคุมตัวเองไม่ได้ หัวเหอเริ่มครูดไปกับน้ำ กลิ้งหลุนหลุนฟาดกับพื้นแล้วก็โขดแง่งหินรายทาง มองทางข้างหน้าเป็นแอ่งหินลูกใหญ่ นึกในใจตายแน่ละกู น้าลำเจียกแกจึงรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์และคุณงามความดีที่เคยกระทำมาบ้างเพื่อไปก็จะได้ไปอย่างสุคติ แล้วภาพทุกอย่างก็ตัดไปเลย เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พรานหนุ่มลำเจียก ที่กำลังสับสนงุนงงว่าตัวเองมาอยู่ที่ไหนพยายามพลิกตัวเพื่อลุกขึ้นก็เจ็บแปลบสะท้านไปทั้งกาย กระดูกกระเดี่ยวสั่นดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เหมือนมันพร้อมจะหักได้ทั้งร่าง น้าแกอุทานร้องโอยด้วยความเจ็บปวดลั่นป่า อาการบาดเจ็บขนาดนี้อยู่ในเมืองยังแทบไม่รอด นี่อยู่ในป่าลึกโอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์ทันที เพราะนอกจากอาการบาดเจ็บภายในแล้วการนอนอยู่นิ่งๆกับพื้น เสมือนเป็นเป้านิ่งเหยื่ออันโอชะดีๆของบรรดาสัตว์ดุร้ายทั้งหลาย ที่หิวกระหาย หากผ่านมาเจอก็ไม่รอดเป็นแน่ พรานลำเจียก ที่สภาพสะบักสะบอม แค่จะลุกยังไม่ได้เพราะความบาดเจ็บ ทำได้แค่ขยับเขยื้อนแขนนิดหน่อยเพื่อหยิบจับสิ่งของ ลองคลำดูอาวุธคู่กายที่พกมาก็สูญหายไปหมดแล้ว คงจะหล่นร่วงตอนที่แกตกลงมาจากที่สูงนั่นเอง นอนสลบสลายสลับกลับตื่นเป็นระยะระยะ จนกระทั่งตกดึกค่ำคืน แกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็มีความรู้สึกหิวโหยกระหายเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีอาหารตกถึงท้องมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ เราหิวเหลือเกิน หิวไส้กิ่วจนลำไส้จะขาดร้อนร้อนแล้ว พรานหนุ่มรำพึงรำพันในลำคอ ทันใดนั้น ก็ได้บังเกิดเรื่องประหลาดขึ้น คือมีคนโยนกล้วยน้ำว้าลูกหนึ่ง ตกใส่หัวแกดังตบ พรานลำเจียกเอามือไปลูบๆคำๆในความมืดว่าเป็นอะไร พอรู้ว่าเป็นผลไม้ ก็รีบปอกเปลือกยัดเข้าปากทันทีด้วยความหิวโหยกระหาย หิว หิว หิวเหลือเกิน ขออีก ขออีก เราไม่ไหวแล้วพอแกพูดจบ ก็มีกล้วยตกลงมาใส่หัวแกอีก 2-3 ลูก พรานลำเจียกลืมนึกไปเสียสนิทเลยว่า แล้วอะไรล่ะที่คอยโยนของเหล่านี้มาให้แก จะเป็นลิงป่าหรือไง เป็นไปไม่ได้ แต่ในยามนั้นหน้ามืดไปหมดแล้วไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พอท้องอิ่มก็สลบสลายไปอีกครั้ง พรานหนุ่ม ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเช้า เพราะรู้สึกว่า มีกลิ่นฉุนหอมๆคลุ้งไปทั่วบริเวณเหมือนจะเป็นชัญญาสมุนไพรบางอย่าง พอจะขยับตัวก็รู้สึกถึงความแห้งแกรกที่ผิวหนัง เอื้อมแขนมาดูก็ได้เห็นว่าบัดนี้แขนของแกถูกพอกไปด้วยดินโคลนที่คลุกเคล้ามีกลิ่นหอมสมุนไพรผสม รู้สึกได้ว่าทั้งลำตัวของพรานหนุ่ม ถูกพอกไปด้วยโคลนประหลาดนี้ทั้งหมด ใครกันน้อมาแอบทำตอนแกหลับ แล้วจะเป็นไปได้ยังไง แกไม่รู้สึกตัวเลย แต่ก็น่าแปลกที่ว่า ตั้งแต่มีโคลนประหลาดพอกอยู่ทั้งตัว ความแสบความร้อนความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ถลอกปอกเปิก มันก็ค่อยๆมาลายหายไป กระดูกกระเดี่ยวเหมือนจะกลับเข้าที่ และในทุกๆเช้าที่แกตื่นขึ้นมา ก็จะมีกล้วยน้ำว้ามาวางอยู่บนหัว 2-3 ลูก พอให้แกประทังชีวิต น้าแกนอนอยู่แบบนี้อีก 2-3 วันเห็นจะได้ จนรู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มฟื้นคลายสภาพพอสมควรแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่มาทำเรื่องอัศจรรย์แบบนี้ เขาต้องเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาแน่นอน พระลำเจียกเชื่อในใจว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วยรักษาคุ้มครอง จึงยกมือไหว้อธิษฐานกล่าวคำขอบคุณอยู่ทุกค่ำทุกคืน แต่แล้ว ในคืนวันที่ห้าที่นอนอยู่ วันนั้น เมฆฝนตั้งเขาตั้งแต่บ่าย หาสายฝนเทกระหน่ำไม่ยอมหยุด จนน้ำชุ่มฉ่ำเจิงนอง ดินโคลนขาวที่พ่อกายพรานอยู่ก็ค่อยๆหลุดปร่อน พรานลำเจียกนอนตากสายฝนที่กระหน่ำไม่หยุด จนชักจะเริ่มจะเกิดความกลัวในใจว่า ถ้ายังตกไม่หยุดแบบนี้ตัวเองอาจจะนอนจมน้ำหรือจมโคลนตายก็เป็นได้ แต่ยังไม่ทันให้คิดอะไรไปมากกว่านั้น เพราะสายตาของพรานหนุ่ม เหลือบมองไปเห็นกลับบางสิ่งบางอย่างที่เลื้อยคลานผ่านมาพร้อมกับกระแสน้ำมันจ้องมองแกด้วยความสนใจ สัตว์เลื้อยคลานตัวนั้น ตัวมันใหญ่สีดำมันขลับแลบลิ้นสองแฉก กำลังคลืบคลานเข้ามาถึงตัวแกแล้ว มันคืองูเหลือมยักษ์ที่แลบลิ้นสูดกลิ่นอายมนุษย์กลิ่นคาวเลือดจากบาดแผลของเหยื่ออันโอชะ ที่กำลังบาดเจ็บ และไม่มีทางดิ้นรนขัดขืนอะไรได้เลย ทำยังไงดีล่ะวะเจ้าประคุณรุนช่องอุตส่าห์รอดมาได้ถึงขนาดนี้ จะมาตายเพราะโดนงูเหลือมเลื้อยผ่านมากินหรอกหรือ งูเหลือมใหญ่มันจดจดจ้องจ้อง กำลังมองจะหาช่องเพื่อเข้าไปบีบรัดตัวของพรานหนุ่ม แต่แล้ว พลันก็ได้ยินเสียงกระทุ้งไม้เท้าดังปัก ฟ้าสนั่นปานอสุนิบาตสะเทือนเลื่อนลั่น นี่ไม่ใช่อาหารของเอ็งไอ้เหลือม ไป พลันนั้นเจ้างูใหญ่ก็ลนลานรีบคลานเลื้อยหนีออกไปอย่างไว พรานลำเจียก ที่กำลังอยู่ในอาการตกใจ นึกฉงนไปหมด จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วเผยอหน้าขึ้นมามองก็ได้เห็นว่า มีชายแก่ลึกลับคนหนึ่ง เดินถือไม้ตะพดฝ่าสายฝน มาหยุดยืนอยู่ที่ข้างศีรษะของเขา ชายแก่คนนั้น นุ่งผ้าห่มสีซีดๆลายพาดกลอน หนวดเคราเฟิ้มผมขาวหนวดขาวยาวรกรุงรังเกือบถึงบั้นเอว แกก็รู้ว่าเป็นตาฤาษีแน่นอน ท่านมายืนจ้องหน้าพรานลำเจียกแล้วก็กล่าวมา ลุกขึ้นเถิดไอ้หนุ่ม ถึงเวลาที่เอ็งจะออกไปได้แล้ว พรานลำเจียกที่ขยับกายได้แค่แขนขา ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าผมลุกไม่ได้ขอรับผมบาดเจ็บอยู่ ตาฤาษีลึกลับคนนั้นมองดูก็บอกมา แน่ใจแล้วหรือเอ็ง ว่าขยับไม่ได้ เอ็งลองขยับอีกทีดูสิ เมื่อท่านพูดมาแบบนั้น นายพรานหนุ่ม รวบรวมกำลังที่เหลืออยู่ยันพื้นลุกขึ้นมา ก็ต้องแปลกใจที่ว่า ร่างกายของแกลุกขึ้นยืนได้เป็นปกติเฉยเลยแขนขาทุกอย่างขยับเขยื้อนดูเหมือนจะหายเป็นปลิดทิ้ง ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น ช่างน่าแปลกประหลาดเหลือเกิน ตาฤาษีลึกลับผู้ถือไม้ตะพด เดินหันหลังกลับเข้าป่า น้าลำเจียกจึงรีบติดตามไปอย่างไว ท่านเจ้าตาขอรับ ท่านเองใช่ไหมที่คอยช่วยเหลือผมตลอดสัปดาห์นี้ นายพรานหนุ่ม พยายามเดินตามถามไปไล่หลัง ท่านก็ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น ท่านเดินนำหน้าอย่างเดียว เดินเร็วมาก จนนายพรานต้องรีบกวดฝีเท้าเพราะกลัวว่าจะหลงจากท่านอีก ตาฤาษีลึกลับผู้นี้ ท่านไปหยุดยืนที่ข้างซอกเขาแห่งหนึ่งแล้วก็กล่าวมาว่า เอ็งจงออกไปเสียเถิดหนา เอ็งมาไม่ถูกจังหวะ ตอนนี้เจ้าป่าเจ้าเขากำลังพิโรธ มิใช่เวลามาหาของขลังเดี๋ยวข้าจะเปิดป่าเปิดทางให้ เอ็งจะไม่เจออุปสรรคอันใดถ้าออกไปแต่โดยดี ว่าแล้ว ตาฤาษีลึกลับผู้นั้นก็นั่งยองๆพลางยกมือขึ้นพนมเหนือหัว ร่ายบริกรรมพระคาถา พุทโธกันจะกันจะพุทโธ บัดนี้ข้าจะเปิดป่า เทพพยดาเป็นพยานขอจงอย่าล้างผลาญ ปกป้องโพยภัย อากาเสจะทีปังกโรมิเบิกไพรเบิกไพรเบิกไพร เมื่อท่านพูดจบ พลันหาสายฝนที่ตกกระหน่ำแรงก็คลายหยุดลงตกปล่อยๆเจ้าตาฤาษีชี้ไม้ตะพดไปทางทิศทิศหนึ่ง ก่อนจะบอกว่า ไปได้แล้วไอ้หนุ่มน้อย นั่นคือทิศทางออกจากดงนี้ เอ็งโชคดีที่บวชเรียนมีบุญเกื้อหนุน มิเช่นนั้นต้องเป็นเครื่องสังเวยของป่ามรณะแห่งนี้เป็นแน่ ภายหน้าพร้อมแล้วค่อยกลับมา พรานลำเจียกมองไปที่ทางออก กำลังจะหันไปคุกเข่าเพื่อก้มกราบขอบคุณเจ้าตาผู้นี้ก็ได้พบว่า ฤาษีลึกลับ กลับหายตัวไปแล้ว มองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอ น้าแก่จึงเดินโซซัดโซเซ ออกมาตามทิศ แล้วก็ได้พบว่าเป็นทางออกจากดงพญาไฟได้จริงๆด้วย มาอาศัยขอนอนอยู่บ้านชาวบ้านชายป่าอีกเกือบอาทิตย์จึงสมสารกลับมาถิ่นเกิด นี่ละวะไอ้จ้อยคราวนั้น น้าเกือบตายที่สุดแล้ว หลังจากนั้นน้าก็ไม่ประมาทป่าอีกเลยตอนหนมๆก็ติดห้าวไปหน่อย นึกว่ามีวิชานึกว่าแน่แล้ว ต้องไปฝึกฝนอาคมเพิ่มเดินป่าแถวบ้านอีก 2-3 ปีแน่ ถึงจะกล้ากลับเข้าดงพญาไฟอีกรอบ ข้าเชื่อนะว่า ตาฤาษีผู้นั้นเป็นผู้วิเศษ หรืออาจจะเป็นเทวดาก็ได้ ท่านคงเห็นว่า น้ายังมีความดีอยู่บ้างที่เคยบวชเรียนจึงช่วยชีวิต ไม่งั้น เอ็งไม่ได้มานั่งกินผัดเผ็ดหมูป่าตัวนี้แล้วไอ้หลานชาย เมื่อพรานลำเจียกเล่าจบก็ได้เห็นว่า นายจ้อยหลานชาย ยังคงนั่งนิ่งเท้าคางฟังแกด้วยความสนใจจนเพลินลืมเติมกับแกล้มโห จบแล้วเหรอครับน้าลำเจียก เรื่องกำลังสนุกเลย มีอีกไหมเนี่ยเล่าต่อเถอะครับนานๆจะได้ฟังจากปากน้าสักทีพรานลำเจียก ยกแก้วเปล่ายื่นส่งให้หลานชายก่อนจะกล่าวมาว่า อยากฟังอีกก็รินมาอีกเยอะๆไอ้หลานอย่าให้พร่อง เรื่องของข้า เล่าได้ไม่มีวันจบหรอกว่ะไอ้จ้อยเอ้ย นิยายคงกระพันเอวังด้วยประการฉะนี้ ซึ่งในโอกาสหน้า จะมีเรื่องราวสนุกๆอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกโปรดติดตามครับสวัสดีครับ